เด็กชายณัฐภูมินุชนา เด็กชายมหาสมุทรดอนทองแดง เด็กชายสุเมธนนท์อำนวยสุวรรณ เด็กชายรัฐภาคพิมพ์คุณากร เด็กชายภัทรพลจันทหาร เด็กชายนิธิจิตตยนต์ เด็กชายณภัสกรแซ่ซิม เด็กหญิงกฎชกรนวลเนียม เด็กหญิงณภัทราอ่ำสมคิด เด็กหญิงพรพันธ์พันเอี่ยม เด็กหญิงทันชนกศักดิ์ทอง เด็กหญิงมันทิตาสัมมาวร เด็กหญิงการกนิษฐ์การกร เด็กหญิงจีรนันท์กัญญวร เด็กหญิงธมนอรเรืองสว่าง เด็กหญิงรุ่งจิรารัตนจินดา เด็กหญิงปฏิตาสุพรพิพัฒน์กุล เด็กหญิงอัจพิญญาแตงโสภา เด็กหญิงชิตาเทียมเสวต เด็กหญิงวรัญญาภารสอน เด็กหญิงออนจิราแสงสีจันทร์ เด็กหญิงลลนาคัชริศ เด็กหญิงเบญจมาศเล็กอุทัยพาณิชย์ เด็กหญิงเบญญาภาเฉยสะอาด เด็กชายปรเมศพิมพ์สูงเนิน เด็กชายเอกรัตน์วัฒนทองกูล เด็กชายชัคดีโพสำลิด เด็กชายธนบดีพงษ์ล็อต เด็กชายณัฐกรไกรธรรม เด็กชายสิทธิชัยมณีวัน เด็กชายปัณทัศน์ศรีหุ่น เด็กชายปราณัทรสหวาน เด็กชายคุณากรทองเจริญธีรชัย เด็กชายธัญกรเวียดดิง เด็กชายพิษโกติสิงห์ เด็กชายปัณวิทย์เกียรติเฉลิมพร เด็กชายนาวินผู้เจริญ เด็กชายธานัทพงเหลง เด็กหญิงไลลาเรืองเดช สุบรรณ เด็กเด็กหญิงวราพรแดงแก้วมูล เด็กหญิงเบญญาภาเศษมาศ เด็กหญิงโยสิตาปัญญานุภาพ เด็กหญิงสรินรัตน์เวียงสกล เด็กหญิงการพิชาบุตรเนน เด็กหญิงปานัชดาเบญจรงคพันธ์ เด็กหญิงพรณชาเจริญนา เด็กหญิงธัญชิดาอุดมสิทธิกุล เด็กหญิงนันทพัฒน์แซ่อึง เด็กหญิงชนานันท์หงวนไทยสงฆ์ เด็กหญิงนิชาชีวินธรรมรงเวช
เด็กชายสุพนัสเผ่าสำราญ เด็กชายณัชนนท์ศรียุทธนา เด็กชายก้องภพท้าภากร เด็กชายธนรัตน์อดทน เด็กชายรวมพลคงรวมญาติ เด็กชายวสุจันทรมณี เด็กชายนพดลศรีแสงตะวัน เด็กชายศิรพัฒน์นิรพันธ์ เด็กชายสอนธนัสสนทุ่ง เด็กชายสุภฤกษ์ภูลผล เด็กชายเจษฎากรมั่งมี เด็กชายธนวัฒน์มุสิกาวัน เด็กชายภริศปันรักษา เด็กชายกฤษนวลศรีฉาย เด็กชายอนันดาทรงเทพ เด็กชายอเล็กซานเดอร์สิงหรัศนะ เด็กชายพรภวิทย์กนสุข เด็กชายพัสวีทองสาริเจริญ เด็กชายณัฐพงษ์หามนตรี เด็กชะเด็กหญิงสุวรรณพรบัวพร เด็กหญิงพิรพรหมื่นจำเริญ เด็กหญิงปรุญญาวีบินมูด เด็กหญิงกนกรัตน์ธีรสาร เด็กหญิงพัฒฐานิชมจำปี เด็กหญิงสรุตาเทียมผู้ เด็กหญิงวริศราพงเหลง เด็กหญิงอาริยาผ่องโสภา เด็กหญิงอุณาบุญขวัญ เด็กหญิงธนพรรักพุทธะ เด็กหญิงวรรณพรแต้มคู เด็กหญิงชนิดาภามกรคัน เด็กหญิงทันชนันแดงประสิทธิพร เด็กหญิงทิติวรดาสงวนเผ่า เด็กหญิงธนพรยิ่งทวีวงศ์วาณิช เด็กหญิงปพิชยายืนยาว เด็กชายสุพนัทเวชอรุณ เด็กชายสัตพัฒน์สุภรัตน์ระวีกุล เด็กชายชิสนุผ่องโสภา เด็กชายชนะนนท์สาขำ เด็กชายสง่าพงษ์สันธารุณัย เด็กชายวรดรราชพัฒน์ เด็กชายรัติกรพยัคฆ์คุ้ม เด็กชายจิรพัฒน์กาญจนพงศักดิ์ เด็กชายสุวรรณภูมิเสมอเหมือน เด็กชายศาสตราธรรมวิเศษ เด็กชายโชติวิทย์ม่วงงาม เด็กชายสุวรรณภูมิชาวสวน เด็กชายบูรพกรสมัยกุล เด็กชายรัฐนินรุจิคณินศักดิ์ เด็กชายกิตินันท์หานใส เด็กชายนายสิทธิ์จันแก้ว เด็กหญิงธนธิดาพรหมชาติ เด็กหญิงกัญญาวีวงพันธ์ เด็กหญิงกัญญารัตน์วงพันธ์ เด็กหญิงที่คำพรม่วนชู เด็กหญิงภัคพรเพชรรัตน์ เด็กหญิงวิสาขาใหม่ศรี เด็กหญิงสุภาสินีแก่นท้าว เด็กหญิงศศินิภาอยู่สำเภาทอง เด็กหญิงมัลลิกาซอนขุนทด เด็กหญิงณัฐฐานิชาชีววิโรจน์ เด็กหญิงณัฐฐานิชาชีววิโรจน์ เด็กหญิงเพชรเพียงพอเสือสุวรรณ เด็กหญิงเกวรินอินทศร เด็กหญิงจีรนันทนสมบัติ เด็กหญิงธันรดาสุขวิทย์ และเด็กชายชาตการปานดีขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ท่าน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ฝ่ายบริหารของโรงเรียนทุกๆท่าน คณะคุณครู ท่านผู้ปกครอง และบัณฑิตน้อยทุกๆคน กระผมรู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธาน มอบประกาศนียบัตรให้กับนักเรียนชั้นอนุบาล ปีที่สาม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากการรายงานของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ผมมีความชื่นชมที่ได้เห็นนักเรียนทุกท่านประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง นักเรียนทุกคนมีความสดชื่นแจ่มใส และรู้สึกถึงความสำเร็จของตัวเอง ขอให้ลูกๆหลานๆทุกคนนั้นมีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนต่อไปเพื่อเพิ่มเติมความรู้ความสามารถในการศึกษา ก่อนจะถึงตอนท้ายก็โดยส่วนตัวผมขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรติโรงเรียนด้วย แล้วก็ให้เกียรติลูกหลานเรามาในวันนี้ ผมเข้าใจว่าหลายท่านคงมีภารกิจการงานนะครับ แต่ก็ได้สละเวลานี้มา ขอขอบคุณครูทุกคนที่ได้ช่วยจัดงานในวันนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ผมขับ ผมขี่จักรยานออกกำลังกายผ่านมาตรงหน้าโรงเรียนก็สงสัยเห็นมีร้านของเล่นเต็มไปหมดเลย ผมก็เลยเดาว่ามันเป็นคงเป็นระบบ marketing อย่างหนึ่งก็คือ พอพ่อแม่ดีใจก็เลยต้องตามใจลูกซื้อของเล่นให้ แต่ยิงใจผมโดยส่วนตัวเมื่อเช้าก็มีความรู้สึกว่าจริงๆวันนี้น่าจะเป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่อยู่กับคุณครูนะครับ คือคุณครูเหมือนกับบ้านที่สอง วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราได้มีโอกาสถ่ายรูปร่วมกัน แล้วก็มีความรักความผูกพันด้วยกันนะครับ ก็ฝากข้อคิดอันนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนตัวผมเองก็มีความรู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่ผมเข้ามาบริหาร ตอนเขาขึ้นจากอนุบาลหนึ่งมาสู่อนุบาลสอง ถ้าคุณพ่อคุณแม่สังเกตดูก็มีเรื่องที่เราพัฒนาไปเรื่องแรกก็คือคงเป็นเรื่องของการกินกับการนอน ซึ่งเราแยกกันมาเรื่องโรงอาหารกันที่ทาน เรื่องที่สองก็คือเรื่องระบบการศึกษาเมื่อก่อนมันจะแจกเอกสารเป็นชุดๆเดี๋ยวนี้มันจะมีเป็นชุดหนังสือ คือเป็นระบบที่เด็กง่ายขึ้นในการศึกษานะครับแล้วเรื่องที่สามที่ชัดเจนก็คือเรื่องพื้นที่การออกกำลังกายนะครับผมก็ไปนั่งดูว่าเด็กควรจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อกลุ่มไหนเพื่อให้เขาเสริมทักษะมาก็จะมีชุดเครื่องออกกำลังกายที่ค่อนข้างชัดเจนของโรงเรียนอนุบาลนะครับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าเป็นข้อบกพร่องก็ผมขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียวนะครับ แล้วก็สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เราคิดว่าดูแลลูกหลานท่านได้ดีก็ฝากขอบคุณทางคุณครูทุกคนขออนุญาตตบมือให้คุณครูแล้วก็ลูกหลานเราอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะก็ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ ทั้งท่านเจ้าของโรงเรียนคณะผู้บริหาร
ยังไม่จบเลย
แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะ
ยังไม่จบนะฮะคุณครูยังครับครูเขางงเวลาผมอ่านโผแล้วก็ไปเรื่อยก็สุดท้ายอยากฝากลูกหลานก็คือว่าเชื่อหรือไม่ก็ตาม สองร้อยหกสิบ กว่าท่านเนี่ยมีโอกาสดีกว่าเด็กเยอะๆนะครับถึงเรา